โทรออกก็บ่ได้ เฮียเฮ็ดหยัง
มันหยังล่ะ โอ้ยเบิ่งโทรศัพท์
โทรศัพท์โทรออกก็บ่ได้ท่านเติมเงินอยู่
มันเป็นหยังล่ะวะมันเป็นหยังล่ะ
นั่นน่ะเติมเงิน
บ่
ยืมแน่
บ่ว้ายมันยืมบ่ได้เด้
ยืมแน่กว่า
มันยืมบ่ได้นี่นะ
ธุระด่วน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 
โอ้มันยืมบ่ได้
ขอยืมแน่
บ่เอ้าห่วย ห่วย
เออให้ยืมแน่กันยังวะใช้มันกันนะ
โอ้ยอย่าเฝ้าโทรมาเด้อซั่นน่ะโอ้ยอย่าเฝ้าโทรมาเด้อ
ป๊า ด แม่นอีหยังเงียบบ่รอ คือโทรมาหลายสายแต่เจ้าคือบ่รับ
โอ้ยอันนั้น หมู่เฮ็ดงานอยู่นำกันหั่นนะ
เออมึงอีหยังโทรมาหลายสายก็ดอ บ่แม่นดอกผู้สาวเด้นี่
หมู่เฮ็ดงานนำกันหมู่เฮ็ดงานนำกัน
แม่นโพดตามีพิรุธ
โอ้ยมันจะไปบอกเอื้อยตัวใด
แม่นโพดแม่นโพด
ตัวจะไปบอกเอื้อยตัวใด
เออข้อยสิไปบอกเอื้อยเด้
ปาก ว้าย เออเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวสิจัดให้ดอก เออ